สวัสดีค่ะทุกๆคน น้ำกำลังมาค่ะตอนนี้ หลังจากที่บ่มีน้ำเนาะค่ะเนาะในระยะเวลาหนึ่งเดือนค่ะ น้ำกำลังปล่อยมาเนาะค่ะเนาะต้องต้องใช้ เครื่องสูบใหญ่นะคะ ทางอันชลประทานเพิ่นนั่นนั่น เพิ่นได้ใส่เครื่องสูบน้ำ สูบใหญ่นะคะเนาะ ลุงป้าน้าอากำลังเสียน ขนสูบค่ะขนสูบมา มาปั่นน้ำ ใส่หน้าใส่เข่าเนาะค่ะเนาะ นี่ค่ะใส่ หลังจากที่ เอาน้ำใส่อันเข่าแล้วก็สิใส่อันปุ๋ยนะคะเนาะ เครื่องสูบน้ำนี่ก็สิเลี้ยงค่ะเลี้ยงกันไปเลยค่ะคุณ เลี้ยงกันไปตามคลองเลยค่ะนี่ พี่ชายปอน นี่ค่ะ ตอนนี้ก็เวลา เวลาในการถ่ายทำกะ หนึ่งโมงกะอีก สิบสามนาทีค่ะเวลาถ่ายทำนะคะเนาะ นี่ค่ะ เครื่องสูบน้ำเลี้ยงไหลสายเลยค่ะเลี้ยงไหลสาย เพราะว่าต่างคนต่างล่อน้ำนะคะเนาะ ต่างคนต่างล่อน้ำจากชลประทานค่ะเพิ่นก็ได้ซอยเหลือค่ะเพิ่นก็ได้ซอยเหลือ ใส่เครื่องสูบน้ำเครื่องใหญ่เนาะค่ะเนาะ ช่วยเหลือ ชาวนาที่เฮ็ดข้าวนาปังนะคะเนาะ นี่ค่ะ มาติดตามสถานการณ์ต่อไปนะคะเนาะเขาค่ะ หลังจากที่สูบ สูบน้ำใส่หน้าแล้วก็สิใส่ปุ๋ยต่อนะคะเนาะ พี่ชายปอนค่ะใส่เสื้อลายแดง สำหรับคลิปนี้ก็ ขอกล่าวขอกล่าวคำว่าสวัสดีด้วยค่ะเนาะ ขอให้ทุกๆท่านมีความสุขแล้วก็โชคดีทุกๆท่านค่ะ พบกันใหม่ในคลิปหน้าเนาะค่ะเนาะสวัสดีค่ะ
พูดออกแล้ว